ไม่รู้ว่าวันนี้ผ่านอะไรกันมาบ้างเนาะ ถ้าใครจะไม่เข้าใจ พระอาจารย์ก็ขอเข้าใจแล้วกันนะ ขอเข้าใจทุกๆคนเลยว่า มันเหนื่อยจริงๆแต่คำว่ามันผ่าน มันก็ต้องผ่านนะ ผ่านอะไรมาบ้าง มันก็ผ่านไปแล้วนะ เรื่องที่เฉียดเป็นเฉียดตายวันนี้ เรื่องที่ฟุ้งซ่านคิดมากวันนี้ มันก็เป็นเหตุให้ต้องคิดนั่นแหละ เพราะทางออกมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มีโจทย์ให้ต้องทำ แล้วเมื่อทำยังไม่สำเร็จ ขวนขวายเพื่อที่จะให้สำเร็จ มันก็เหนื่อยนะ แต่ก็เข้าใจ ว่าก็ต้องทำ เมื่อความจนมันจับคนในบ้านเป็นตัวประกัน ความหวัง ที่ทุกคนก็ตั้งความหวัง ว่าพ่อจ๋าแม่จ๋า หนูยังต้องเรียนหนังสือ พ่อแม่ของเรา ก็บอกว่าพ่อแม่กำลังป่วยนะลูก หลายคนแบกความหวังไว้เยอะ แบกความคาดหวังกับคนอื่นไว้เยอะ พระอาจารย์ก็เข้าใจนะ ไม่รู้วันนี้จะผ่านอะไรมาบ้างก็ไม่รู้แหละ แต่เข้าใจ ว่ามันเหนื่อย เหนื่อยจนใจจะขาด แต่ถ้ามัวแต่นั่งคิดว่าเหนื่อยใจจะขาดใจมันก็จะขาดจริงๆนะ แต่ถ้าหากว่ามาทำความเข้าใจ ว่าดีเหมือนกัน เจอเรื่องที่ท้าทายขนาดนี้ มันทำให้เราแกร่งขึ้นเก่งขึ้น มันจะมาอีกสักเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้น เหมือนนักยกน้ำหนัก ที่ต้องแบกน้ำหนักมากๆเขาก็เริ่มแบกจากน้อยๆสุดท้ายก็กลายเป็นนักยกน้ำหนักระดับโลกได้ แต่เบื้องหลัง ก็เจ็บปวดหน่อย อันนี้ก็เข้าใจ วันนี้ไม่รู้จะผ่านอะไรมากันแค่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าใครจะไม่เข้าใจ พระก็ขอเข้าใจโยมนะ ว่าที่ต้องทำขนาดนี้ เพราะมันมีแรงผลักดัน แต่ขอให้เอาใจกลับมาที่ปัจจุบัน ให้เร็วที่สุด อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อย่าไปปรุงแต่ง อย่าไปฟุ้งซ่านเยอะ จะยิ่งไปกันใหญ่ เดี๋ยวจะไม่สบาย ขอเป็นกำลังใจ ให้นักสู้ทุกๆคน วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีก มันจะไม่หยุดเหนื่อยง่ายๆหรอก ตราบใดที่เรายังเป็นคน ก็ยังต้องสู้กันไปแบบนี้ ทำชีวิตให้แข็งแรงดีกว่า ที่จะมาตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเกิดมาเหนื่อยขนาดนี้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นบางคนเนี่ยเขาโกหกคนหนึ่ง เพื่อไปหาอีกคน แล้วก็โกหกอีกคน เพื่อกลับมาหาอีกคน ชีวิตแบบนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นชีวิตที่สับสน หรือว่าเขารักทีเดียวพร้อมกันสองคน หรือว่าจริงๆเขาแค่รักตัวเองของเขาคนเดียว มันก็อาจจะเป็นอย่างหลังสุดนี้ก็ได้มั้งโยม บางทีชีวิตแบบเนี้ย ที่ต้องโกหกไปโกหกมา เพื่อที่จะไปหาอีกคนโกหกอีกคนไปหาอีกคนโกหกอีกคนเพื่อกลับไปหาอีกคน แล้วชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะมีความสุขจริงๆไหม ก็เชื่อว่าคงจะกำลังหาความสุขอยู่นั่นแหละ แต่เป็นความสุขที่จริงๆไหมเป็นความสุขที่เจืออยู่ด้วยโทษ มากกว่าสุขที่เป็นสุขแท้ๆจริงๆหรือเปล่า และเมื่อถึงวันหนึ่งที่แก่เฒ่าชรา ภาพจำสุดท้ายก็คงจะเป็นภาพที่รู้สึกผิดมากมายในใจเหลือเกินว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ก็อยู่กับความสุขที่มโนไปเองว่ามันเป็นสุขจริงๆแต่ก็ เป็นความสุขที่ต้องถูกทิ้งอยู่ในโลกนี้ เอามาใช้เป็นความสุขใจก่อนลมหายใจสุดท้ายที่จะตายลงไม่ได้เลย งั้นถ้าหากว่าการที่จะพิจารณา ว่าการที่โกหกไปโกหกมา แล้วมันจะเป็นการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตอย่างนี้ก็ไม่จัดว่าดี ซื่อสัตย์จริงใจ อะไรอะไรมันก็ดีไปตามความจริงใจความซื่อสัตย์นั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความซื่อสัตย์ที่จริงใจ กับหลายๆท่าน ที่รู้สึกว่าชีวิตนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรดีมากมายแต่ความซื่อสัตย์จริงใจ เป็นสิ่งที่เป็นของขลัง เป็นของประจำชีวิตที่โยมไม่เคยคิดจะทิ้งมาเลย คนคนหนึ่งโกหกคนคนหนึ่งเพื่อไปหาคนอีกคนหนึ่งและโกหกคนอีกคนหนึ่งเพื่อกลับไปหาคนอีกคนหนึ่ง ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้รักใครหลายคน แต่เขารักตัวเขาเองคนเดียว โดยที่ไม่ได้นึกถึงความทุกข์ของใครเลยก็ได้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ กับการที่เริ่มแก้ไขเพราะเวลาของชีวิต มันสั้นลงไปทีละนิดทีละนิดจริงๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
บางคนก็ไปว่าคนอื่นเขาว่าใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่มีเป้าหมาย แล้วไปรู้เขาได้ยังไง ว่าเขาไม่มีเป้าหมาย เป้าหมายของเขาอาจจะใช้ชีวิตไปวันๆอย่างนั้นก็ได้นะ บางคนก็อาจจะไม่อยากเอาวันอื่นมาปนกับวันนี้ก็ได้นะ ขออยู่แค่ไปวันๆก็พอ ถ้าไปเอาเรื่องเมื่อวานมาปะปนกับวันนี้ ไอ้เรื่องโกรธคนเมื่อวานมันก็คงจะวุ่นหัวใจอยู่วันนี้พอสมควร หรือว่าถ้าจะไปเอาเรื่องพรุ่งนี้มาปนกับวันนี้ ด้วยความกังวลว่าไอ้ที่จะทำเนี่ยมันจะทำได้ไหม มันก็คงจะวุ่นวายพอสมควร เขาอาจจะใช้ชีวิตไปวันๆด้วยความคิดแบบนี้ก็ได้นะ ขออยู่ไปวันๆก็พอนะไม่ขอยุ่งกับใคร ไม่ขอไปยุ่งกับอนาคต ไม่ขอไปยุ่งกับอดีต รู้เขาได้ยังไง ว่าเขาไม่มีเป้าหมาย เป้าหมายของเขาอาจจะอยู่ไปวันๆก็ได้ อย่าหาว่าเขาอยู่ไปวันๆแบบไม่มีเป้าหมาย เขาอาจจะมีเป้าหมายด้วยการอยู่ไปวันๆก็ได้ ขอเป็นข้อคิด สักนิดกับคำนี้
คำนี้ก็น่าคิดนะที่เขาบอกว่า ฝึกกอดตัวเองเข้าไว้ เวลาที่ไม่เหลือใครมันจำเป็นต้องได้ใช้จริงๆดูอาจจะเป็นเหมือนคำโลกโลกก็จริงนะ แต่มันทำให้เราได้หันกลับมามองตัวมองตน ว่าเวลาถึงวันที่ไม่มีใครกอด รักตัวเองพอไหม บางทีเราอยู่กับคนอื่นก็รักคนอื่น นะรักซะจนบางที ลืมไปแล้วว่ากอดตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ มันก็เป็นคำที่น่าคิดนะอาจจะดูโลกโลกก็จริงแต่เป็นลักษณะของการ หันกลับมาเตือนตน ว่าตอนที่เรามาเกิดก็มาคนเดียวเดี๋ยวตายไปก็ไปคนเดียว ต่อให้เรารวมอยู่กันกับคนจำนวนมากมายแต่สุดท้าย ตายไปต่อให้ตายพร้อมกันที่ที่ไปก็ไม่ได้ไปที่เดียวกัน ถ้าหากว่าเราได้พิจารณาบ่อยๆก็จะหันกลับมาดูลมหายใจ กลับมาพิจารณาสังขารพิจารณาไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ว่ามันเป็นสมบัติ ที่ใครๆก็ต้องเจอเขาเรียกว่าเป็นไตรลักษณ์นะเป็น สามัญลักษณะที่เสมอกันแห่งสังขารทั้งปวง ไม่มีใครที่ไม่มีมีทุกคน งั้นเมื่อวันนี้นะเรารู้สึกว่าชีวิตของเราอยู่กับคนนั้นคนนี้คนโน้น กอดกันเสียจนชิน ก็อย่าลืมที่จะกลับมาพิจารณาคำนี้ว่าฝึกกอดตัวเองเข้าไว้ ในวันที่ไม่เหลือใครเดี๋ยวมันจำเป็นต้องได้ใช้จริงๆคำว่ากอดในที่นี้ก็ นะหมายความว่า กลับมาดูแลจิตใจตัวเอง อย่าดูแลใจคนอื่นเสียจนลืมไปว่าเราเองก็มีหัวใจกับเขาเหมือนกัน นะก็ขอให้เป็นข้อคิดพิจารณาคืนนี้ก่อนจะได้หลับนอนกันว่า นะเราทุกคน ต่างมาก็ต่างไป ต่างคนก็ต่างสร้างกรรมของตัวเอง อาจจะเกิดมาเป็นฝาแฝดพร้อมกัน แต่ก็อาจจะได้ตายพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันแต่ที่ที่ไปก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ฝึกดูแลตัวเองไว้นะเห็นไตรลักษณ์มากๆให้เกิดความคุ้นเคยว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราสักอย่างทุกอย่างล้วนแต่เป็น ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่าเอาจิตเข้าไปผูกพันยึดมั่นว่านั่นนี่เป็นของเรา ทำใจให้เกิดการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นได้มากเท่าไหร่ก็ถือว่าปลอดภัย มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรมจะชาตินี้ชาติไหนชีวิตก็กำลังเอนไปสู่พระนิพพานนั่นเอง ฝึกกอดตัวเองเข้าไว้ เพื่อวันหนึ่งที่ไม่เหลือใครมันคงต้องได้ใช้จริงๆ ขอเจริญพรก่อนนอนค่ำคืนนี้ ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลตราด 1,000 กว่าชีวิต เป็นตัวแทนโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย ขอให้เรารักกันนะโยม ทั้งผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ทุกคนต่างก็เหนื่อยล้ากับการทำงานเหนื่อยล้ากับแรงกดดันของสังคม พยาบาลก็เหนื่อยกับงานที่เต็มไม้เต็มมือ ซึ่งทุกคนล้วนเหนื่อย และเมื่อมาเจอกันบางครั้งก็ปะทะอารมณ์กัน กับญาติและพยาบาล การลงไม้ลงมือที่เป็นข่าวเป็นคราวในสังคม ดูคอมเมนต์แล้วก็ไม่สบายใจ รู้สึกว่าจะเสียงแตกเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ มีการด่าทอเหน็บแนมกัน จนรู้สึกว่า สังคมกำลังเหนื่อยด้วยการที่เรารู้สึกว่าช่วงที่เราสติเหลือน้อย พยาบาลเองก็งานหนัก ก็จริงอยู่ เขาเลือกที่จะเป็นพยาบาล แต่เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ที่เราก็ไม่รู้ว่า กว่าจะมายืนทำงานตรงนี้มีแรงกดดันจากนาย มีแรงกดดันจากความหวังของคนไข้ ทุกคนแบกความคาดหวัง ญาติเอง ผู้ป่วย ทุกคนก็มีความคาดหวัง และก็เหนื่อยกับการงาน และเมื่อมาเจอกันช่วงที่สติเหลือน้อย แน่นอนบางครั้งก็มีอารมณ์เสียใส่กัน ลงไม้ลงมือ ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย แต่นับจากนี้ขอให้ขนมชิ้นเล็กๆ 2,000 กว่าชิ้น แทนใจว่าขอให้เราเบ่งบานเติบโตในหัวใจเรื่องความรัก งานบริการคืองานบุญ ขอให้เราบริการซึ่งกันและกัน พยาบาลบริการให้กับผู้ป่วย ผู้ป่วยบริบาลหัวใจของพยาบาลด้วย เราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่มีความผิดพลาด สิ่งใดที่ผิดโดยกฎหมายก็ว่ากันไป สิ่งใดที่พอให้อภัยกันได้ นับจากนี้ ขอให้ขนมชิ้นนี้ ได้แทนใจและเติมสติให้กับเราทุกๆคน สังคมนี้ เรายังจะต้องใช้งานบริการ งานบริบาลของเจ้าหน้าที่พยาบาล ไม่รู้เขาเป็นลูกสาวใครลูกชายใคร แต่ที่เห็นเต็มตา เขามาเช็ดอุจจาระปัสสาวะป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เรา บางครั้งเราเองก็ไม่ได้เคยทำมากขนาดนั้นด้วยซ้ำไป แม้จะเป็นงานที่มีเงินเดือน แต่เขาก็เลือกที่จะเป็นคนที่มาดูแลคนป่วยในสังคม ขอขนมชิ้นเล็กๆแทนใจ และขอให้สังคมรักกัน เติมสติให้แก่กันและกันนะโยมนะ เจริญพร